สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำเทคนิคการทำเว็บแอปอย่างไรให้สวยงามน่าสนใจนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับมันจะมีบล็อกบล็อกหนึ่งหรือว่ากล่องกล่องหนึ่งนะครับภายในมีตัวหนังสือ แล้วก็กล่องนี้จะมีความโค้งที่มุมขอบแล้วก็มีเงาอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วด้านบนเนี่ยจะมีเส้นสีน้ำเงินปรากฏอยู่นะครับทำให้เกิดความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แบบนี้ มาดูวิธีการว่าจะทำยังไง ถ้าเราจะทำแบบนี้ต้องใช้คำสั่งยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบโค้ดทั้งหมดออกก่อนนะครับ ว่ามันมาได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์ Bootstrap นะครับ v5.2 แล้วก็มาก๊อปโค้ดนะครับ include หมายเลข 2 นี้นะครับ คลิกตรงนี้ จากนั้นเอามาวางใน VS Code ได้เลยครับ แล้วเราก็จะเห็นข้อความ Hello World ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปก่อนครับ นี้นะครับ แล้วก็จะใช้นะครับคอนเทนเนอร์สร้างขึ้นมานะครับ โดยการพิมพ์ class container นะครับ โดยการพิมพ์จุดลงไปก่อนนะครับ dot container นะครับ tainer นะครับ กด enter ครับ เนี่ยเราได้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาแล้ว ในคอนเทนเนอร์จะมี row นะครับ ก็ dot row นะครับ ก็เคาะ enter อีก ใน row นี้จะมีฟอนต์หรือว่ามีตัวหนังสืออยู่ภายในนะครับ จะใช้ฟอนต์ขนาด h5 ก็แล้วกันนะครับเคาะ enter ครับ ใน h5 นี้ตัวหนังสือให้มันสร้างอัตโนมัติก็จะเป็น lorem lorem นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแบบนี้ ทีนี้เราจะสร้างกล่องนะครับ ผ่าน row นะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์มาที่ row เคาะวรรคนะฮะ อันดับแรกเลยจะสร้างเงาขึ้นมาก็คือ shadow นะครับ shadow dow เนี่ยเกิดเงาขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ มันติดข้างบนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับมันลงมานิดนึงก็คือนะครับ ให้มันห่างบนล่างตัวนี้เป็น my-3 ก็แล้วกันนะครับ ขยับลงมานะครับ my-3 แล้วก็ ความกว้างของกล่องนี้นะครับ ผมก็จะใช้สัก con-6 ก็แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ shadow แล้วต่อไปเราจะให้ขอบนะครับ มันเหลี่ยมๆแบบนี้ให้มันโค้ง เราใช้คำสั่งอะไรก็คือ round นะครับ rounded นะครับ ded rounded นะฮะ-3โค้งแล้วโค้งแล้วนะครับ จากนั้นใส่เส้นขอบเข้าไปก็คือ border border นะครับ ใส่ border เริ่มมีเส้นเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ border จากนั้นนะครับผมจะให้ border เส้นใหญ่ ๆ เลยก็คือ border -5 ขีดนะครับ หนาแล้วนะ border -5 คือหนาแล้ว จากนั้นสีของ border ก็คือนะครับ border ขีดถ้าต้องการสีน้ำเงินก็จะเป็น primary นะครับ primary เป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องการให้เป็นเฉพาะด้านบนนะครับ สีด้านอื่นนี่ไม่ต้องมีนะครับ จะเอาออกยังไงนะครับ ก็คือ border นะครับฝั่งซ้ายมือเราเรียกว่า border start นะครับ start ที่แปลว่าเริ่มต้นนะครับ border ขีด start แล้วก็ขีด0นะครับให้มันเป็น0แปลว่ามันไม่มีขอบนั่นเองนะครับ ขวามือนี่ก็คือ end นะครับ ก็เป็น border นะขีด n end นะ end แล้วก็ขีด0เหมือนกันครับเนี่ยหายไปแล้ว ข้างล่างก็คือ bottom นะครับ ก็เป็น border ขีดนะครับ bottom นะฮะ bottom โอเคนะครับ แล้วก็ขีดศูนย์เหมือนกันครับเรียบร้อย หายไปทั้ง 3 ด้านแล้วนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะด้านบนเห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ ถ้าเราไปทำฟอร์มทำอะไรใส่เข้าไปในนี้ก็เราก็จะได้ฟอร์มที่มีกรอบโค้งมนแล้วก็จะมีสีด้านบนแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ไปลองฝึกใช้คำสั่งพวกนี้ดูนะครับ ก็จะทำให้งานของเราออกมาดูดีน่าสนใจนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ